วู้ฮู้อ้าวสวัสดีเต้ยสวัสดี
นั่งไม่ดูโทรทัศน์ไม่อะไรกันเลยเหรอรีโมทหายอีกแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวกูโทรหารีโมทจบจบไป
เฮ้ยโทรหารีโมท
เดี๋ยวมึงรอฟังเสียงรีโมท นั่นไงนั่งทับมึงหยิบมา เป็นไง
วางแล้ว
กูขี้ลืมปุ๊บกลัวมือถือแปะไว้ตามของโทรไปเนี่ยเมมว่ารีโมทเห็นไหม
ถ้าลืมรีโมทกดหารีโมท
ให้ดูทันที
มึงนี่ฉลาดไงนะ
แม่งโทรทัศน์มันตาเปล่า
อ๋อ
แว่นกูหาย
ทางนี้ไปไหน
เดี๋ยวกูโทรหาแว่นกูเบมเบอร์แว่นไปด้วยนั่นไงแว่นเฮ้ยกูกูชอบลืมแว่นอย่างเงี้ย
เฮ้ยวางดิวางวางก่อนวางก่อน
เออมันชัดหน่อย
เติ้ลเติ้ลหิวหนมว่ะ
เออ พี่หนม
เออ
ไม่ซื้อ
ตามึงอะวันเนี้ยเมื่อวานตากูวันซืนตายตัว
เอาอะไร
เอาหนมก๊อบแก๊บมึงออกด้วยนะตังอะครั้งนี้กูออกไปแล้ว
เป๋าตังหายอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวกูโทรหาเป๋าตังเป๋าตังกูก็เมมไอ้บ้านั่นไงนี่เสียงอะหลังโซฟา เป๋าตังอย่างนี้ค่ะตังพอเปล่าไม่เป็นไรช่วงเนี้ยปวดคอมันมันต้องเองฝั่งนี้ตลอดเลย
ไปเร็วๆ ตัวตัวของใครวะ
นั่นไงเรื่องกุญแจรถไอ้เหี้ยปวดคอ
กุญแจรถมึงยังติดโทรศัพท์ด้วยอ่ะมึงนี่ขี้ลืมจริงอะเนี่ย หิวไหมครับหิวไหมครับหิวหนมไหมก่อนนะครับนี่นี่
แม่งฮะ แต่เล่นเบาๆดิ
เป็นไรเนี่ย
มือถือหายตอนแรกอะคิดว่าลืมพอโทรหาปิดเครื่องว่าไงมองคองโทรอีกรอบเดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวแม่งรับเดี๋ยวแม่งตกใจรับนั่นไงปิดเครื่องใส่กูเอาซิมออกชั้นสี่มุมคลองมึงไม่เชื่อมึงไม่เชื่อหากูอำเปิดลำโพงพุ่งเป็นพยานดูความเหี้ยม
เฮ้ย
ทำงานมามือถือเครื่องนี้กูเก็บตังค์ซื้อเองแล้วแม่งเอาไปปิดเครื่องเอาซิมออกเอาเคสออกมันขายเครื่องเปล่านอนๆยังต่ำหมื่นนึง
เติ้ล เติ้ล โทรศัพท์มึง
โทรศัพท์กู
เคสครีมครีมมะ
สีครีมสีเนี้ย
โทรศัพท์สีขาวปะ
สีขาวสีที่มึงจับอะสีเนี้ยไปแล้วโทรอีกรอบให้รู้ๆไปแม่งเรียกใครไม่เรียกเรียกกูกูโทรเป็นกว่าแม่งจะเอาซิมใหม่เข้าเครื่อง
ว่ามึงไปไปตรวจนะบ้าเนี่ยกูอยู่กับเพื่อนบ้าเนี่ยฮะใช่ไหมลูกใช่ไหม
มึงไม่มือถือหายอย่างกูมึงก็ไม่บ้ามึงคุยกับใครมึงมาบ้า
ไปเร็วเดี๋ยวพ่อไป
ไม่วะ มันทำงานไม่ได้วะพวกเนี้ยมันต้องแบบเป็นมิจฉาชีพต้องโกงต้องขโมยต้องอะไรอย่างนี้มือถือคนเราซื้อมือถือมาแพงปุ๊บหายตอนคิดว่าขี้ลืมโทรไปปิดเครื่องอย่างนี้มีกรณีเดียวหายต้องให้กูขึ้นต้องกับอะไรต้องให้กูขึ้นย้ายกูเก่าให้อยู่ในคุกได้สัตว์ไม่รู้จักเติ้ลแดนเจ็ดเดี๋ยวมึงรู้เจอเจอกูในคุกพวกขโมยอย่างมึงอะเจอกูในคุกไม่อุ๊บเติ้ลแดนเจ็ดเปล่าตัวมึงรู้จักใช่ไหม
เติ้ลมัน
ใหญ่กูหงุดหงิดมือถือคนหายอยู่โอเคป่ะ
โอ้ยตังค์หมดว่ะตัวยืมโทรศัพท์หน่อยดิ เติ้ลเติ้ล
อะไร
กูยืมโทรศัพท์มึงหน่อยดิ
โอ้ย
ไอ้โทรหาแฟนแล้ว
ถือเจ๊แดง
ไอ้เติ้ล
ร้านพี่ปั้น
มึงเครียดอะไรวะ
มือถือกูหาย
นี่ไงมือถือมึง
มือถือกู
มือถือมึง
อยู่ในมือมึง
อ่ะโทรหาแฟนกัน
มึงทำทำไม
ทำอะไรเติ้ล
ไม่อย่าเฉยเฉยมองตากูมึงทำทำไมรถกูตังกูมึงยืมมึงขอดีๆกูให้มือถือกูมึงขโมยมึงจะเอาอะไรรูปโป๊กูไม่เคยถ่ายถ้ามึงอยากดูกูขอมึงขอกูกูฟักให้ดู
เติ้ล มึงใจเย็นมึงใจเย็น
ไม่ต้องมาจับกูกู
เย็นเย็นเติ้ล
ไม่คนเอาไว้ตัวมึงลูกหัวกันทำทำไมวะ
เติ้ลเติ้ลมึง
ทำทำไมเอ้ย
ไอ้เติ้ลตรงนี้
มึงอย่ามาอ้างโอ้โห
เติ้ลพันสี่ตัวเองเองตัวเองตัวเอง
มึงเอาความขี้ลืมของกูเป็นจุดอ่อนกูเฮียคลิปยุคเก้าศูนย์แกงเก้าศูนย์มึงจบแกงเก้าศูนย์ไม่มีอีกแล้ว
เมื่อ ตัวเอง